หลังนี้เสี่ยง เสี่ยงอย่างคักเลย มันโดนแล้วบ่ คือเปิดออกหลายแท้ ปลาออกมาอยู่ข้างนอกเสือนี่ เลื่อนออกได้ปะ เออ นี่หลังนี้โดนครับ ดูเลย โดนนี่ล่ะพี่น้อง เห็นปะ นี่ครับ เบิ่งเห็ดของผม หลังนี้ผมว่าโดนแล้ว โดนคักๆ เลยพี่น้อง นั่น เป็นได เบิ่ง เอากบบ่เอาซื่อๆ คิดเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ดี นี่ดี ตัวหนึ่งอะ นั่งเข้าเมาอยู่นี่ โอ้ หลังนี่สามครับ ไป หมายนี่เข้าจานได้การ เปิดผากั้ง ใส่ละ โอ้ หลังนี้ก็สองครับผม เสียงปลาดิ้นไปใส่แม่ม คือบ่มีฮอยกบฮอยหยังเนี่ย โอ้ มีอยู่ กลับมาฮอดบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งเต่าล้านปีครับ ผมว่าล้านปีแท้ๆ ละ เอาตุ่มปลาไหลก็เฮ็ดซุมื้อเด้อครับเด้อ นี่ใกล้สิส่งแล้วละ มื้ออื่นครับ ส่ง 24 หลังเด้อ ล็อตสุดท้ายครับ ผู้ใดลีลาถ่าอยู่หั่น ผมสิเฮ็ดแนบกบแล้วครับผม พี่น้องเบิ่งเต่า เกิดได้ใหญ่มาผมบ่เคยเห็น ครับ สวัสดีครับผม พ้อกับผมพันอ่างอีสานเขียวพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหาขี้ตั๋วกบคือเก่าครับ <laughs> เอา มื้อวานหลังจากวานเฮาไปหม่องบ่มีกบแล้วมั้ง ผมคิดว่าเด้อ สิมาล้างแค้นใหม่ครับผม ย้ายหม่องมึงเนาะ แถวนี้มีแท้แล้วครับ เคยมาใส่แล้วเทื่อนึง มา นี่ละ ที่เด็ดเฮาอะ มื้อวานมันเป็นไดคือบ่ได้เรื่องเนี่ย คือเก่าคือเดิมครับ ปลาเข็ง รอบซิ่งเฮา 12 หลังครับ แต่ว่ามีของเหรียญใหม่มาพร้อม นี่ครับผม <laughs> โอ้ย มันอ่อนโพดพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ให้มันจับครับผม นี่ละ ได้มาสามอัน มื้อนี้สิเอาปลาที่เฮาใส่มื้อเช้า ใส่นำเด้อครับนี่ ปลาตายครับ เอา ดึกมันไปสามสูตรเลย ไผสิเจ๋งครับมื้อนี้ อันนี้ 12 หลัง เดี๋ยวสิฟ้าวใส่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ผมสิไปหาหางหนูพร้อมนี่ บ่วงหมานเฮา <laughs> คลิปก่อนก็สังหารไปสามตัวครับ แต่ลงคลิปบ่ได้เด้อพี่น้อง มันติดเหลืองครับ ผมก็เลยลบถิ่มซะ ถ้าเก่าอยู่โพนนั่นแหละพี่น้อง โพนนั่นมันมีหนูทุกปี เดี๋ยวใส่แหนบแล้วจั่งค่อยสิย่างมาเบิ่งเนาะ ไปจวดเลยครับ นี่หลังแรกไว้ใส่นี่ละ ทรงมีปลาเข็งบ่อนดำแดมดำแดม ลองเบิ่ง เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อเช้าทีเดียวครับผม มื้อนี้ฟ้าวเด้อพี่น้อง วิธีใส่ก็ไปเบิ่งคลิปมื้อวานครับ บ่ยากจักเม็ด ปลาเข็งเฮาก็สิถืกอยู่ประมาณหลังละสามตัวนี่ละมั้งเนาะ สามตัวสี่ตัวนี่ครับ ปลาสดเนาะ แมงวันเขียวปวดหัวแล้ว เหม็นนั่นปลาเน่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ สามหลังนั่นมันสิเข้าท่าบ่ แต่ว่าป่องเอากบออกนี่ยังบ่ทันเฮ็ดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวอันดับแรกให้มันเข้าไปก่อน ติดตามครับผม ทุ่งนาเนี่ยครับ บ้านผมก็เกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วเด้อพี่น้อง ร่อนแก๊กแซก เดี๋ยวบัดนี้ก็สิอัดฟางนั่นนะครับ พ่อใหญ่แก๊กก็ไปหาแก่เฟียงมื้อนี้พี่น้อง รับจ้างเนาะ แก่เฟียงอัดครับ หาตัวยากอยู่พ่อใหญ่แก๊ก ไปครับผม ติดตามครับ อำเภอประทาย โคราชครับพี่น้อง บรรยากาศประมาณนี้ ฟ้าก็บ่คือยามเกี่ยวข้าวแล้วจักหน่อย คือยามฝนน่ะนะ โอ้ แมงวันเขียวปวดหัวแล้วครับ ไป ฟ้าวไปก่อน กลับมาฮอดบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งเต่าล้านปีครับ ผมว่าล้านปีแท้ๆ ละ เอา ตุ่มปลาไหลก็เฮ็ดซุมื้อเด้อครับเด้อ นี่ใกล้สิส่งแล้วละ มื้ออื่นครับ ส่ง 24 หลังเด้อ ล็อตสุดท้ายครับ ผู้ใดลีลาถ่าอยู่หั่น ผมสิเฮ็ดแนบกบแล้วครับผม พี่น้องเบิ่งเต่า เกิดได้ใหญ่มาผมบ่เคยเห็น เบิ่งใส่กับผมแม่มโลด <laughs> ปื๊ด เบิ่งฝ่ามือผม เพิ่นจับได้มาแต่หนองคองครับพี่น้อง หนองคองในตำนานนี่แหละเนาะ เอา ตาดีได้ ตาร้ายเสียเด้อ บักแม่มนอนเฝ้าไหม เอา แล้วแต่ผู้เบิ่งผู้หมานเด้อพี่น้อง ตัวใหญ่ก็ปื๊ด เบิ่งฝ่ามือกับเต่า บ่แม่นเต่าอเมริกันเด้อครับ เต่าประเทศไทยนี่แหละ ผมว่า มาแต่ไสซั่นดิ อยู่หม่องผมไปใส่เบ็ดแหละครับ หนองคองนั่นล่ะ เพิ่นไปใส่แนบ เพิ่นเลยเห็น เพิ่นเลยเอามาเนาะ เต่าจั่งใดคือสิใหญ่ได้ปานนี้ ปื๊ด เต่าเป็นๆ นะครับนี่ บ่แม่นกาบมันเด้ พุ้นน่ะ นักสำรวจใหญ่ <laughs> เอ้า เอ้า แม่ม <laughs> ดมมั่วเด้อ เต่ากัดดังเด้อ เอาไปพี่น้อง เฮ้ย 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 เต่าสิกัดปาก ดมมั่วเด้อ ตัวใหญ่ครับ เต่าจั่งใดมาอายุยืนเลยเด้อ ใหญ่ปานนี้เนาะ เบิ่งโป้มือผมกับเต่า ฝ่ามือ อืด หนักซะเด้อพี่น้อง หลายโลอยู่เด้ ไม่ได้เอา เดี๋ยวมันเขียนคิ้วมาแล้ว รอวะ <laughs> เขียนคิ้วมาอย่างโก้ ไป เดี๋ยวมื้อเช้าไปยามแนบพี่น้อง เอาส่ำนี้เนาะ เบิ่ง เต่ากับหมาด้วยกันเนาะ โอ้โห อรุณสวัสดิ์ยามมื้อเช้าครับผม ยามแนบเฮาครับ หมายนี่นี่เห็นฮอยกบอยู่หลายหม่องอยู่นะครับ คิดว่าสิหมานอยู่ เบิ่ง กินยอดเขา อย่างนี้ก็มี ไปแม่มไป เร็ว แนบหมู่นั่นใส่ไว้ไฮ่นี่สองหลังครับ เดี๋ยวบ่ทันยาม หลังหนึ่งนี่ หลังหนึ่งอยู่แก่พุ้น หลังหนึ่งอยู่ในหั่นครับ เดี๋ยวค่อยมายาม เดี๋ยวไปเอาฝั่งนี่หกหลัง แล้วก็ฟากฮ่องทางนี้อีกหกหลังครับผม เดี๋ยวไปยามทางพี้ก่อน ทางไกลก่อน ไปแม่มไป ออกก่อนเร็ว เอ้ย แล่น ไปนำทาง มาซื่อดอกพี่น้อง บ่ฮู้จักหนูจักหยังดอก หาคุบตะปูตะปาไป <laughs> หาหางหนูก็บ่มีดอกพี่น้อง หนูอึดครับปีนี้ มันนั่น บ่มีบ่องอยู่ครับ หนูมันแปน คันแท้มันแปนเนาะ ไปเรื่อยๆครับ แต่เบิ่งแนบนั่นเฮามันสิถืกบ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนท้ายๆ นั่นหลังหนึ่ง อยู่ไฮ่นี่สามหลังเลยครับ จุ่ม แต่ว่าบ่ทันยาม <laughs> พุ้น เอาไปเอาพุ้นก่อน หลังแรกแหกหมานครับ มันคือบ่คือเก่าอ่ะ บอกเด้อพี่น้องมาซอยยามเพิ่งเด้ อู้ ได้อยู่พี่น้อง สองตัวเสย หลังแรกแหกหมานครับ นี่ เห็นไหมแม่ม จับ ถือว่าเปิดหัวม่วนได้สวยครับพี่น้อง หลังหนึ่งอยู่แก่นั่น ก็บ่แก่ปานใดดอก คนมาจับเขียดอีนาหลายหลายเลยพี่น้อง หลังนี้อยู่ป่าขอนเลยนะครับ บ่แม่นป่าขอนดอก น้ำขอน ปลาก็บ่ค่อยมีดอก ลุ้นกันเบิ่งครับ เสียงปลาดิ้นไปไสแม่ม คือบ่มีฮอยกบฮอยหยังเนี่ย โอ้ มีอยู่ สองอยู่แล้วครับพี่น้อง เสียงปลาดิ้นหลายแท้วะ นี่มางมหาปลาเข็งอยู่พี่น้อง นี่ครับผม สองตัวงามๆ โอ้ สองหลังได้สี่ตัวครับ เอาใส่ถุงกัน จักว่ายืนเฮ็ดหยัง เฮ็ดโซโลอยู่ พุ้นหลังหนึ่งครับ อันนี้ก็น้ำอ้อเจาะคือกัน แต่ว่าบ่มีปลาเข็งหรอกครับ กบสิอยู่บ่ กบสิมาบ่ เปิดผ้ากั้ง ใส่ละ โอ้ หลังนี้ก็สองครับผม ตัวน้อยลงน้อยลงแต่ละกบก็ได้ โอ้ ตัวงาม ใส่ป่น นะ ได้หลังละสองนี่ก็ได้การอยู่ นี่ครับ กบจังได๋มาหน่อยมาหลอดแต่ โอ้ แก่พุ่นหลังหนึ่งครับผม แถวนี้น้ำหน่อยๆ ครับ คืออยู่ดอก มื้อวานนี่น้ำหลายโพดครับ หลังที่สี่ของฝั่งนี้ครับ นี่ก็ปลาขอนคือกัน แต่ว่าน้ำมันหลายอยู่ คือบ่ คือห่างแท้ โอ้ นี่ดี นี่ดี ตัวหนึ่งอะ นั่งเข้าเมาอยู่นี่ โอ้ หลังนี่สามครับ ไป หมายนี่เข้าจานได้การ สามเลยครับ สี่นี่แม่ เจอเหยื่อสามพลังบวกเฮา แต่ว่ากบก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ กบใหม่นั่นแหล้วเนาะ ผัดเผ็ดเด้อพี่น้องนี่ โอ้ กระดูกกรอบ หลังหนึ่งอยู่ในสางครับ แต่เบิ่งนี่มีกบเฒ่าบ่ แต่ว่าแต่เก่าในสางมันมักถืกงูก่อนนะ ใส่ลงไปก่อน เอาไว้นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา เหลืออีกสองหลังแล้วอะ กลับขึ้นไปทางพุ่นครับ ย่านตั้งแต่อันนี้นะ ฝั่งนั้นน่ะคนมาไต่เขียดในนาหลายครับ หลังนี้ครับ มีสางเลย โอ้ย น้ำได้แห้งไว้แต่ว่า โอ้ย โอ้ย อยู่ในสางแม่บ่มีกบพอตัว ขี้ไล่เลย ปลาดีๆ คือเก่าอยู่ หยังวะ หลังเป็นตะคืด ผัดบ่ถืก เอาอยู่นี่ก่อน ไป หลังหนึ่งอยู่พู้น มุมคันแท้พู้นครับ พู้น ลงมาต่ำมันบ่ค่อยมีกบ คือจั่งใด นี่ขี้ร้ายหลาย เห็นว่าก็ได้ คือบ่เนาะ หลังนี้เนาะ นั่น ว่าหรือตัว ตัวปัญหาหลักของการใส่แหนบ เว้ย กบตายเลยวะ ถืกกบอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าตาย นี่บักงูตัวนี้ดิ มันกินหยังแน่นี่ สัตว์ป่ามันไปเก็บบักหลายหนึ่งไหม อ๋อ ก็ถือว่าถืกกบอยู่ครับ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจัดการมันก่อน มึง คันจ่งไว้มันก็มาเข้าอีกครับ มาใส่มือรุ่น เมี้ยนอย่างเดียว ไปกลับคืนไปฝั่งพุ้นครับ ฟากห้องพุ้นนะ กกยูคาพุ้น หลังนี้ผมว่าโดนแล้ว โดนคักๆ เลยพี่น้อง นั่น เป็นได เบิ่ง เอากบบ่เอาซื่อๆ คิดเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงาผมฮ้างต่างหาก โอ้ ซุ่มไต่เขียดที่นาครับ เบิ่ง จกออกจั่งซี้เลยนะพี่น้อง อยากว่า งึดหลาย บักโครงเหล็กเฮา ปิดตำนานเลย คันกบเข้าเต้นออก มันต้องออกมาทางนอกครับ มันบ่สามารถเงยขึ้นฟ้าได้จั่งซี้ดอก เออ นี่ เบิ่งสภาพทางนี้ นี่ ถ้ามันเข้าคือมันเข้าจั่งซี้แหละ ไป เดี๋ยวไปโมดิฟายใหม่ครับ บ่ยาก เฮาเฮ็ดเองได้ ผมว่าม่วนสิยังบ่ล่ะครับ สามหลังนั่นสิรอดบ่ ผมว่านะ มาหาจอบซุมผู้สาวไต่เขียดอีนาก่อนนะ มาก้มยามแนมนี่ตอกดากเลยพี่น้อง มีแต่ซุมผู้หญิงแหละครับ หาจับเขียดอีนานี่ หลังหนึ่งอยู่มุมพุ้นครับ เดี๋ยวเบิ่งสิรอดบ่รอด พุ้น ธงขาวๆ มาลุ้นหลังนี้ครับ รอดไม่รอดครับ เอาก็เอาซื่อนะ อย่าไปเฮ็ดงาฮ้างเลย ขี้คร้านเฮ็ดใหม่มา โอ้ หลังนี้คือสิรอดอยู่มั้ง อึ๊บ สงสัยบ่เห็น หลังนี้มีกบอยู่ครับพี่น้อง หนึ่งตัวครับ โอ้ ใส่สวยอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่เติบ ปึ๊บ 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 ปั๊บ พิ้ว ไป อยู่ไฮ่นี่สามหลังครับ ฮอยกบบ่ มันเบิ่งยากครับ มันเป็นขี้ดินทรายครับ บ่ค่อยเห็นฮอยกบดอก มันแก่น นี่หนึ่งหลัง เป็นไงหลังนี่ คือบ่ จึด นาน นั่งถ้วยมวยเย็นพี่น้อง โอ้ ได้อยู่ อิ่มแปะเลย เป็นไงแม่ม ล้างน้ำก่อนเด้อพี่น้อง น้ำแห้งไวขนาดเนาะ หวานใส่น้ำหลายๆ เด้อครับ ถือว่าซุมนี้เขาบ่เห็น มาหลังที่สองครับ หลังนี้เสี่ยง เสี่ยงยากคักเลย มันโดนแล้วบ่ คือเปิดออกหลายแท้ ปลาออกมาอยู่ข้างนอกเสือนี่ เลื่อนออกได้ปะ เออ นี่หลังนี่โดนครับ รู้เลย โดนนี่ล่ะพี่น้อง เห็นปะ นี่ครับ เบิ่งเห็ดของผม หมาสีแมมตัวใดวะ โอ้โห มันเป็นหยังต้องมาเฮ็ดจังซี่วะ เอาแต่กบก็คือบ่เอา เบิ่ง รู้นะ เอา ขอสาปแช่งให้บ้านเมืองมันรวยกว่านี้เด้อพี่น้อง ให้บ้านมันรวยกว่านี้ มันสิได้บ่เฮ็ดจังซี่กับคนอื่น ศูนย์เลยเด้อ สองหลังแล้ว เป็นหยังก็คือบ่เอาแต่กบมันน่ะ มันอิจฉาปานนั้นบ่ กระเทยนายก็ตีนทืบให้มันห่างโลด เขาสิเฮ็ดปานนี้ หลังหนึ่งอยู่พุ่นครับ มืดเทือนแล้วเว้ย เดี๋ยวขอไปเอาหลังนี้ก่อน หลังหนึ่งอยู่ในนี่ครับ รอดบ่หลังนี่ จะรอดหรือจะร่วง โอ้ หม่องนี้ปลาเข็งหลายเด้อพี่น้อง น้ำแห้งอีกแล้ว บ่มีฮอยกบเลย นี่ปลาเข็งกองอีหลีอยู่ กบบ่เข้าเลยครับ อันนี้ปลาเข็งแล่นเข้าเองเนี่ย อย่างหลาย โอ้ มันสวยนำซุมไต่เขียดอีนานี่แหละ แทนที่สิได้กบ สองหลังนั่น โอ้ งาม ไปพี่น้อง ไปลุ้นหลังสุดท้ายเฮา รอดไม่รอดครับหลังนี้ ผมว่าบ่เหลือนะ เพราะว่ามันอยู่ทางเข้าอยู่แล้ว เป็นหยังต้องเอาหลักเสียบไปอย่างดี เราเฮ็ดงาวห่างแล้วนะ เทื่อไหนคือบ่เตะถิ่มโลด โดนบ่นี่ หลังนี้ว่าไง แต่อันนี้เฟียงคือเก่าอยู่ ผมว่ารอดอยู่หลังนี่ แต่ว่ากบบ่มี นี่ อันนี้สงสัยมันบ่เห็นครับ เลยเหลือ ไปยามแนบแต่งเฮากับบัดนี้ ทำกันได้ เฮ็ดปานนี้มันก็หักแล้วพี่น้อง เอามือพับเข้าไปครับ ไปกลับรถก่อนครับผม พุ้น พระเอกใหญ่ แต่เป็นสวยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งแนบนี่เฮาสามหลังครับ นี่ละ อยู่ไกลนี่ละ คือบ่ ช่วงฮอยกบคือฮอยหยังดอก มันฮอยกบ บ่คือ ไม่ ปลาเขา โอ้ มีอยู่ โอ้ ก็ท้ายตัวละ แนบแต่งเฮาก็ได้ นี่ครับ กบหน่อยตัวนึง นี่ปลาเข็งแล่นเขาอย่างหลาย ปลาขอนครับพี่น้อง เอาออกบ่ได้เด้อครับนี่ ต้องกลับบ้านไปตัดเสียก <laughs> บ่ให้ป้องออก เขาท่าเด้อล่ะ เขาท่า เขาท่า เสียอย่างเดียว หม่องก็กบออกนี่ล่ะ ถ้าบ่เจาะฮูหม่องอื่นก็ต้องมัดอยู่งาครับ มันสิเสียเวลาหม่องนี้ล่ะ ข้อเสียมัน นี่หนึ่งหลังครับ น้ำติ่งดองแดงดองแดง บ่มีฮอยกบฮอยหยังจักหน่อยเบิ่งนี่ เฮ้ย เฮ้ย โดน โอ้ โดนสองครับพี่น้อง โดนสองครับ หลังนี่มันได้การอยู่ตัวนี้แหม โอ้ สองตัวบักงามเลย มันอ่อนครับพี่น้อง มันอ่อน อ่อนอย่างคักเลยเด้ นี่ บีบตั้งใดก็ไป หมาน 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 หลังหนึ่งอยู่ในนี่ ไว้นี่ก่อน คือบ่ออกดอก หลังหนึ่งอยู่ในนี้ครับ สิถืกบ่ ความหวังของหมู่บ้านแล้วครับพี่น้อง ได้ล่ะ อยู่ร่องน้ำครับ ยึบ โอ้ย โอ้ย น้ำแห้งเบิด มีฮอยกบบ่ ฮอยกบคือฮอยนกดอกนี่ ถ้ามีมันก็อยู่ในนี่แล้ววะ โอ้โห โดนอยู่ครับ หนึ่งตัว น้อยๆ น้ำได้แห้งไว้เสีย กบน้อยตัวหนึ่งครับนี่ มันก็จะเข้าได้ตัวน้อยๆ แล้วว่ามันฮูมันแคบครับนี่ ฮูส่ำ 2 นิ้วไหม ไปกลับรถครับผม กลับคืนดีกว่า ไปสรุปยอดเฮาครับ สรุปยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็นอันนั้นแล้วก็ศูนย์ หนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้มันตายไปเนาะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ทางนี้สาม 11 12 13 14 15 16 ตัวครับผม ใส่รอบ 10 จักหลังวะ 12 กับใส่รอบ 15 หลัง เฮ้ย เห็นแล้วมันก็ช้ำใจ ช่างทำฉันได้ขนาดนี้ คนเรามันมีคนแบบนี้ด้วย นึกว่ามันไปหมดแล้ว เป็นหยังต้องเฮ็ดขึ้นมาจังซี่ เฮ็ดหยังมัน มันอยู่พี่น้อง สภาพ เดี๋ยวต้องไปสืบครับ คนบ้านเดียวกันนี่ละ แม่นไผดอก ซุมใต้เขตที่นานี่ ฮู้จักเบิดละ เดี๋ยว ให้ของมันเปิดจังซี่เด้อ ไปพี่น้อง เดี๋ยวผมเทใส่ถุงกันเด้อครับเด้อ มันเสร็จสวยเพ็ญง่ายแล้ว แต่ว่าอันนี้บ่ได้เทดอก ต้องไปปาดเชือกออกอยู่บ้านครับ <laughs> ผมเฮ็ดตายคามาเลย คิดว่ามันสิบ่เข้าแต่มันก็ได้การอยู่ครับ เดี๋ยวผมพิสูจน์ไปโดนเติบมาแล้วพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด แต่ราคาก็สิแพงกว่ามื้อนี้ ถ้าผู้ใดอยากได้แบบนี้นะ ตั้งแต่ง่ามันสองข้างนี่ก็หลายบาทแล้วครับ อีหลี โอ้ จะเอาออกแล้ว สวยแล้วพี่น้อง 2 โมงกว่าแล้วมั้ง นี่ครับผม กบเฮาหมู่ถืกแนบธรรมดาเนาะ กบแถวนี้ก็กบนาดินทรายครับ บ่ตัวใหญ่ปานใด อยู่นี่นี่บ่ทันเทเลยพี่น้องนี่ แต่ละตัวกบ นี่ครับ ปูดๆ ขึ้น เดี๋ยวไปเทบ้านครับ ไป คลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ หมานฮอดขี้ขโมย หมานฮอดคนใจดำ คนใจร้าย คนบ่มีสัจจะธรรมะ เดี๋ยวแนวใดมันเฮ็ดจั่งใดมันก็สิเข้าชีวิตมันจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ สนับสนุนเขาแหน่ เขามักแนวนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผม คลิปหากบของเฮาช่วงนี้ก็สิเป็นแนวเดียวนี่แหละครับ หนูก็หายากเนาะ ไป ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมผม เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า มื้อแลงก็ใส่กบคือเก่าล่ะพี่น้อง คาดว่าสิมาแถวๆ เก่านี่ละ เอาแหนบไม้มันไง่ง่าให้มันพังให้มันเบิด <laughs> ถืกใจเขาซะ ปักธงให้พร้อมซะว่าไง อ่ะ เป็นกำลังใจให้ครับผม สำหรับสายนิสัยแบบนี้ ให้มันร่ำมันรวยโลด ไป ขอลากลับบ้านแล้วครับ สวยแล้ว ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่า ตุ้มปลาไหลกะสิส่งมื้อนี้ล็อตสุดท้ายเด้อพี่น้อง แล้วก็รออีกประมาณ 5 มื้อ เดี๋ยวขอตัวไปเฮ็ดแหนบให้เพิ่นก่อน เพิ่นสิใจขาดแล้ว สวัสดีครับ โชคดีมีชัยทุกท่าน ขอบคุณทุกการรับชมครับผม